หนึ่งบรรจุสองจับปืนเออคนนี้มาทำเพชรนะครับสามเออไม่ใช่พลิกอย่างนี้ใช่เข้าเออแบบนี้ ว่ามันมันวาสนากับพลิก ถ้าแบบนี้ได้ไหมได้แล้วพลิกเข้ามานี่มันจะเข้าง่ายทำไมผมถึงบอกให้คุณเข้าแบบนี้ เวลาคุณอยู่กลางคืนมันต่อบกสองสู้ถ้าคุณเข้าอย่างนี้ มันไม่เข้ามันเข้าอยู่มันเข้ายากโอ้พอจะเข้าอันนี้ปั๊บมันจะบอกความรู้สึกปุ๊บ เข้าไปเลยนี่มันค่อยบอกเหตุผลทีหลังนี่เอียงเข้ามาเออถ้าแบบนี้นี่ จับแบบนี้เออเวลาต่อสู้เอาเอามา จับปืน จับจับปืน พลิกดิเออเข้าดิ ตกเข้าไปแรงปึ๊บกดกดสไลด์แรงๆปล่อยสไลด์ดึงสไลด์ถอยหลัง แรงๆปล่อยเข้าแล้วพลิกปืนจับปืน มืออยู่ไง เออเยี่ยมเออคลายออกหน่อยก็จับใหม่อันนี้ออกจากไกลก่อนหนึ่งแยกเท้าออก เออเล็งพุงนะเอออย่าเก่งมากจับกระชับเอายกปืนขึ้นยกขึ้นอย่างนี้ก่อนลากมาหาตาเออท่าทางเยี่ยมอ่าได้สัมผัสลากเข้ามาจังหวะพี่ศูนย์ศูนย์ลากเข้ามากดมาตรงๆ หมดจอกระสุนไม่ต้องไปดูเป้าหมดจอกระสุนมันหมดแล้ว เออ เคลียร์ เออมีไหมวางปืนแน่อ้าวไปดูเป้าเดินไปดูนะไม่มีคนเดินไปดูก่อน อ่าเข้าไหนนี่เข้าล่างเข้า นั่นแหละผมไม่อยากให้คุณว่าอยากเข้าผมอยากให้คุณจัดศูนย์ก่อน เออมันอยู่ใต้วงดำมันอยู่ใต้วงกลม ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละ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 โอเค อืมเอาเอาโอ้ อย่าให้ยิ่งมาเกิดอีกสองด้านเนาะจะไปให้ให้พี่ผู้ชายเขายิงว่าให้เราทบทวน